วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับซีมูบอลเต็งประจำวันอังคารครับ เราอยู่กันกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหลักเลยนะครับผม สอง คู่ในวันนี้นะฮะ และอีกหนึ่งคู่เนี่ย ผมก็เอาฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพมาประกบให้มันครบ สาม เพื่อจะได้ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ พูดถึงผลงานเมื่อวานนะ ตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็มาตามนัดจริงๆก็คือนิวคาสเซิลนะครับ บุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับผมตัวนี้ผมให้อยู่ต่อนิวราคา หนึ่ง ลูกด้วยกินเต็มไป ส่วนอีก สอง คู่ที่เหลือครับผมไม่ว่าจะเป็นเลกาเนสนะครับผมที่เสมอกับโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือว่าโบโลญญาครับที่เสมอกับนาโปลีเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ทั้งสองตัวนี้ผมให้อยู่ราคาเสมอทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เจ้าไปทั้งสองตัวนะฮะเท่ากับว่าสามคู่เมื่อวานก็ไม่โดนนะเออเข้าหนึ่งเจ้าสองนะครับส่วนฟุตบอลวันนี้จัดให้สามคู่เหมือนเดิมครับผมสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ของเรานะครับผมก็อ่านี่เลยฮะสามคู่ที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับฟุตบอล ยู ซี แอล สองคู่นะรอบตีสองนะครับอาร์เซนอลกับมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกกับอินเตอร์มิลานครับกับอีกหนึ่งคู่จากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเตะพร้อมกันตีสองตรงเหมือนกันมิดเดิลสโบรห์กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับสามคู่นี้ทายถูกหมดรับไป สามพัน บาทครับสำหรับบุคคลทั่วไปและ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ วี ไอ พี นะฮะคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ครับทำใจลำบากมากเพราะบอลมันใหญ่ทั้งทั้งสองตัวเลยนะ ยู ซี แอล เอาเป็นอาร์เซนอลกับมาดริดแล้วกันนะผมว่าน่าจะสนุกเจอกันไม่ค่อยบ่อยด้วยนะครับคู่นี้ใครทายถูกรับหนึ่งร้อยบาทสำหรับขาจรและสามร้อยบาทสำหรับ วี ไอ พี ใครสนใจอยากสมัคร วี ไอ พี ครับหรือมองหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้เรื่องการเงินทักมาหาผมหลังไมค์ได้เลยที่ ไลน์ แอด แอป บอมแบสแบนะครับและสุดท้ายนี้ครับผมใครเพิ่งหลงเข้ามาครั้งแรกครับผมฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะครับ ถ้างั้นเราไปเริ่มที่คู่แรกนะครับเอาเป็นบอลน้ำจิ้มก่อนนะศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับผมรอบตีสองตรงครับมิดเดิลสโบรห์เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงท้ายฤดูกาลของฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วด้วยนะฮะใกล้จะรู้แล้วว่าใครจะได้เป็น ทีมที่เลื่อนชั้นตกชั้นนะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นมิดเดิลสโบรห์อยู่ที่ห้านะครับสี่สิบนัดหกสิบคะแนนครับยิงหกสิบเอ็ดเสียสี่สิบเก้าประตูได้เสียบวกสิบสองลูกครับขณะที่ลีดส์อยู่อันดับที่สามครับสี่สิบนัดแปดสิบสองคะแนนยิงเจ็ดสิบเก้าเสียยี่สิบแปดครับประตูได้เสียบวกอยู่ห้าสิบเอ็ดลูกจริงๆเนี่ยทั้งสองทีมอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับคือกลุ่มที่ต้องเล่นเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นเพียงแต่ว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในจุดที่มีโอกาสจะ แซงเชฟยูเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับสองเพื่อเลื่อนชั้นอัตโนมัติหรือแม้กระทั่งแซงเบอร์ลี่คว้าแชมป์เลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้ถือว่าสำคัญมากๆครับจริงๆต้องบอกว่าสำคัญกับทั้งสองทีมนะเพราะมิดเดิลสโบรห์เองเนี่ยถ้ามองลงไปข้างล่างทีมอื่นๆที่อยู่นอกโซนนี้ห้าสิบเก้าแต้มห้าสิบเจ็ดแต้มครับห้าสิบสี่แต้มพร้อมที่จะแซงพวกเขาได้ตลอดเวลานะครับก็ต้องเต็มที่เช่นกันนะฮะแล้วช่วงหลังมิดเดิลสโบรห์ถือว่าฟอร์มดีด้วยนะครับสี่นัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งนะอืมเกมล่าสุดบุกชนะแบล็กเบิร์นได้ สองศูนย์ครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านชนะออกฟอร์ดมาสองประตูต่อหนึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยขณะที่ช่วงหลังลีดส์เนี่ยติดเสมอซะบ่อยครับสามนัดล่าสุดเสมอรวดกับ คิว พี อาร์ สวอนซีแล้วก็ลูตันนะครับผมเกมแรกที่เจอกันที่บ้านของลีดที่เอลแลนโรดครับเป็นลีดเอาชนะไปได้ก่อนนะฮะสามประตูต่อหนึ่ง ภาพรวมอ่า head to head นะครับช่วงหลังๆครับลีดชนะเยอะมากครับมิดเดิลโบรเนี่ยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ลีดเนี่ยดูดีกว่าทางฝั่งของเดอะโบโรนะครับรวมถึงสภาพความพร้อมของทีมด้วยนะฮะวันนี้ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนเลยนะครับผมก็อาจจะต้องลุ้นแค่ตัวเดียวคือปาสกาลสตรูยิกนะครับที่ มีปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยจะกลับลงสนามได้หรือเปล่านะฮะแมตช์ก่อนนี่เปลี่ยนออกไปในช่วงท้ายเกมนะครับซึ่งตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเลยนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับลงสนามมาได้ทั้งหมดครับโดยเฉพาะเกมรุกอย่างพวกแดเนียลเจมส์วินเฟรดจีนอนโตรวมถึงไมเนอร์โซโลมอนครับที่ยืมมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยนะครับผมโอ้โหเอามาที่ลีดนี่ไม่เจ็บเลยนะเล่นดีด้วยครับผมก็วันนี้ลงสนามมาได้ทั้งหมดนะครับแล้วเกมรับก็ดีนะครับมีโจโรดอนด้วยนะฮะมีจูเนียร์ฟีโป้ด้วยโอ้จริงๆลีดนี่เกรดผู้เล่นเนี่ยเล่นใน Premier League ได้สบายนะผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้น่าจะกลับมาได้นะครับขณะที่มิดเดิลสโบรห์ครับตัวเจ็บเพียบเหมือนเดิมเลยครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเจ็บหลักๆเดิมๆนะฮะที่เป็นตัวหลักหนึ่งตัวเลยก็คือกองหน้าดาวรุ่งครับอย่างเบนด็อกนะครับผมเสียดายนะตัวนี้นี่ยืมมาจากลิเวอร์พูลครับเป็นตัวทีมชาติสกอตแลนด์นะฮะชุด ชุดใหญ่ด้วยแต่ว่าเป็นนักเตะอายุสิบเก้าปีนะครับวันนี้เจ็บนะครับแล้วก็ลงสนามไม่ได้รวมถึงกองหลังตัวหลักอีกหนึ่งตัวอย่างไดโอฟรายนะครับผมวันนี้ก็ยังคงเจ็บอยู่เช่นกันแต่มีข่าวดีอย่างครับคือเนโตบอร์เกสนะครับผมกองหลังตัวทีม สัญชาติบราซิล วันนี้มีโอกาสจะกลับลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะอะไรยังไงนะแต่ว่าในเกมรุกนี่ก็ยังคงมี ทางด้านของอีเฮนาโชนะฮะทอมมี่คอนเวย์รวมไปถึงทางด้านของเดลาโนเบิร์กซ็อกนะครับผมเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะฮะจริงๆทีมโปโรก็ไม่ได้น่าเกลียดเหมือนกันนะผมว่าตัวก็ถือว่าดีเลยครับถึงว่าช่วงหลังๆนี่ชนะรัวๆติดต่อกันมาหมดเลยนะต้องบอกก่อนนะเกมนี้ถือว่าไม่ง่ายเลยสำหรับลีดส์นะครับผมแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยจากคุณภาพทีมนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลีดส์เหนือกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับรวมถึง head to head การเจอกันด้วยนะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้นี่ทางด้านของโบโรเนี่ยฟอร์มเข้ามาดีเท่านั้นเองแต่ถ้าวัดกันบอลต่อปอนแล้วก็ยังรู้สึกว่าไว้ใจลีดส์ทีมเยือนมากกว่าอยู่ดีนะครับผมอีกทั้ง ลีดส์เนี่ยเอาตรงๆก็สะดุดเสมอมาสามนัดติดแล้วนะผมว่าแมตช์นี้นี่อาจจะกลับมาได้นะครับอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายซะทีเดียวแต่ถึงที่สุดเนี่ยผมว่าด้วยสถานการณ์มันบีบบังคับจำเป็นนะฮะก็เลย มองว่าลีดส์เนี่ยน่าจะ น่าจะกลับมาได้ละในเกมนี้ครับโบโรเองก็ไม่ใช่ทีมที่เล่นในบ้านดีอะไรด้วยในฤดูกาลนี้นะครับกับการว่าเกมเยือนเนี่ยดูดีกว่าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วผมอยากเชียร์ลีดส์มากกว่านะรู้สึกว่าไว้ใจทางฝั่งของยุงทองมากกว่านะครับตามตารางเปิดมาครับผมทีมเยือนต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมก็อยู่ต่อทางฝั่งลีดส์ไว้นะทีมเยือนเชื่อว่าวันนี้น่าจะบุกมาชนะมิดเดิลสเบอร์ได้นะครับอยู่ต่อลีดส์นะฮะทีมเยือนราคาครึ่งลูกครับถัดมาคู่ที่สองครับไปดู ยู ซี แอล รอบ quarter final กันบ้างนะครับแมตช์นี้เป็นเลกแรกนะครับผมนะคู่แรกไป เริ่มที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับผมอาร์เซนอลวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งรอบก่อนนะคือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับทั้งคู่นี่ก็ต้องบอกว่าผ่านการศึกหนักกันมาด้วยกันทั้งคู่แต่อาร์เซนอลเนี่ยผ่านมาได้สวยกว่านะครับจากการเอาชนะ พี เอส วี มาได้ครับสกอร์รวมไปกับเนี่ยเก้าประตูต่อสามเลยทีเดียวส่วนทางฝั่งมาดริดครับผมก็ผ่านแอตเลติโกมาดริดไปได้แบบลุ้นเหนื่อยนะครับผมด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อสองนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยพาสเข้ามาเล่นในรอบก่อนที่เจอ พี เอส วี เลยนะครับส่วนเรอัลมาดริดด้วยการที่พวกเขาทำอันดับไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยอาจจะต้องเหนื่อยมาก่อนนะครับในรอบก่อนหน้าซึ่งไอ้เหนื่อยรอบก่อนหน้านี่เจอแมนซิตี้เลยนะฮะแล้วก็ผ่านมาได้จนกระทั่งผ่านแอตมาดริดมาได้ในท้ายที่สุดนะครับคือเส้นทางนี้ต้องบอกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะสำหรับราชันชุดขาวครับแล้วช่วงหลังๆนี้ก็เริ่มมีแพ้มีสะดุดอะไรให้เห็นกันเรื่อยๆนะฮะอย่างล่าสุดนี่ก็เพิ่งจะแพ้ตกรอบไปในศึกโกปาเดเรนะครับแพ้กับเรอัลโซซิแดดไปนะฮะแถมแพ้ในบ้านด้วยแล้วก็ล่าสุดจริงๆถัดมาแมตช์ถัดมาครับฟุตบอลลีกเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับบาเลนเซียไปอีกหนึ่งประตูต่อสองนั่นทำให้สถานการณ์การลุ้นแชมป์ลีกเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเข้าไปอีกนะครับตามหลังบาร์ซ่าเป็นสี่แต้มละเหลืออีกหกคะแนนเท่านั้นเองอันนี้พูดถึงในลีกนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลนี่ก็ยังถือว่าสุดยอดอยู่แต่ก็มีสะดุดเสมอเรื่อยๆเหมือนกันนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสามครับผมแล้วก็ไร้พ่ายมาจากเกมจากการชนะสามเสมอสี่ส่วนใหญ่ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมก็จะเป็นการเสมอกันซะเยอะนะครับ ทั้งคู่เจอกันเนี่ยไม่ค่อยบ่อยด้วยนะครับผมล่าสุดที่เจอเนี่ยเอาแบบในยุคหลังๆคือปี สองพันสิบเก้า นะฮะตอนนั้นเนี่ยเป็นฟุตบอลรายการพิเศษโดย International Champion Cup นะครับผมซึ่งตอนนั้นก็เป็นมาดริดที่เอาชนะจากการโดนลูกจุดโทษไปได้แต่ถ้านับการเจอกันในระดับถ้วยเมเจอร์จริงๆนี่ย้อนกลับไปนู่นเลยครับปี สองพันหก นะครับซึ่งก็เป็น ยู ซี แอล เนี่ยแหละนะฮะในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับผมซึ่งตอนนั้นเจอกันเย่าเยือนก็เป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าครับเกมเยือนบุกชนะมาดริดได้ที่เบอร์นาเบว หนึ่งศูนย์ เกมเหย้านะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเตะที่ไฮบิวรี่นะฮะก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นอะไรที่นานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่เธียร์รี่ฮองรียังเล่นบอลอยู่อ่ะฝั่งมาดริดยังมีโรนัลโดอาร์ไนอยู่เลยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมวันนี้กันบ้างนะครับผมตัวเจ็บก็ถือว่าพอมีเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นหน้าของคาราฟิออรี่นะครับในตำแหน่งกองหลังรวมถึงกาเบรียลมากาเยสนะครับผมที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับเกมรุกครับคายฮาแวร์ตกับทางด้านของกาเบรียลเกซุสนะครับจะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่รวมถึงทาเคโรโตมิยาสึนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยราฮิมสเตอร์ลิงก็ยังติดโทษแบนนะครับเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบตามโควต้าเรียบร้อยวันนี้ลงสนามไม่ได้ตามระเบียบนะครับทางฝั่งของมาดริดครับดานิเอลคาบาคาวดานิเอลเซเบยอสเอเดมิลิเตานะครับผมก็เป็นเกมรับที่เจ็บนะครับเฟอร์แลนเมนดี้ด้วยนะฮะผู้รักษาประตูอย่างอันเดรูนินก็เจ็บเช่นกันนะครับแล้วก็ทางด้านของออเรนจูอาเมนี่ครับกองกลางตัวรับตัวหลักนะครับผมตัวสารพัดประโยชน์วันนี้ติดตัวแบนนะครับสะสมใบเหลืองครบโควต้าลงสนามไม่ได้นะครับคู่นี้ขอดู line up นิดนึงนะคู่ใหญ่นะครับทางฝั่งอาร์เซนอลเจ้าถิ่นของอาร์เตต้าครับวันนี้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายาครับเซนทาเป็นวิลเลียมซาลิบากับยาคูบกีวิออแบ็คขวาเป็นจูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายเป็นทางด้านของลุยส์เกลลี่นะครับ กลางสามตัวครับเป็นทางด้านของ โทมัสปาเต ดิแคนไลท์แล้วก็มาตินโอเดกาครับสามเกมรุกเป็นบุกโยซาก้า มิเกลเมริโนแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะฮะส่วนฝั่งมาดริดของคาร์โลอันเชลติครับวันนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูตีโบกูตัวครับเซนทาเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์กับทางด้านของราอูลอาเซนซิโอแบ็คขวาเฟเดริโกบาเบเด้แบ็คซ้ายเป็นฟรานกาเซียครับกลางรับเป็นเอโดโดคามาวิงกายิงคู่กับลูก้าโมดิชเกมรุกนะครับเป็นจูด เบลลิงแฮมครับเล่นร่วมกับโรดิโก้แล้วก็วีนิซิอุสจูเนียร์และหน้าเป้าเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับถ้าพูดถึงเกมรุกก็มาดริดยังดูดีกว่านะแต่ฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็อย่างที่หลายๆท่านเห็นนะครับเอาตรงๆเลยพาเสียสตุ้งสตางค์มาหลายเกมละแล้ววันนี้บุกเยือนอาร์เซนอลไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะอาร์เซนอลเองในฤดูกาลนี้ก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ใช้ได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆนะครับและโดยเฉพาะยิ่งครับกับการเปิดบ้านเจอทีมสโมสรจากสเปนนะฮะผลงานดีๆครับเจ็ดนัดล่าสุดเนี่ยชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอันนี้คือผลงานการเปิดสนามเจอทีมจากสเปนนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเองครับมาดริดก็มีสถิติการเจอทีมสโมสรจาก Premier League อังกฤษที่ค่อนข้างจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับถ้านับตั้งแต่ปีฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด มาจนถึงปัจจุบันนะครับในช่วง แปด ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยพวกเขาเจอทีมจาก Premier League อังกฤษไปแล้วทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสาม เกมนะครับผลงานคือชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ หก นะครับก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยเอาตรงๆแอบดูดีด้วยซ้ำไปนะครับผมอ่ะแล้วผมไปเจอสถิติตัวหนึ่งมาอาร์เซนอลส่วนใหญ่ในเวลาเจอ ทีมสโมสรจากสเปนนะครับผมในรอบที่มันต้องเล่นเย้าเยือนเนี่ยนะพวกเขาเนี่ยแพ้ตกรอบห้าจากหกครั้งหลังสุดนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าผมว่าดูแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะทำได้ดีนะฮะสู้ได้ดีเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับศักยภาพทีมอะไรเอ่ยฤดูกาลนี้ก็ถือว่ามาดีด้วยนะครับมาดริดช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีผมว่าเลกแรกน่าจะเป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปตายที่เบอร์นาบิวอันนี้มองถึงเลขสองเลยเนี่ยเอออ่ะคู่นี้ขอเชียร์อาร์เซนอลก่อนแล้วกันนะครับอัตราต่อรองเปิดมาต่อปอปอถือว่าไม่แพงนะผมมองว่าอาร์เซนอลไม่แพ้ในบ้านนะครับเต็มที่แค่เสมอหูขาดอันนี้ถือว่ารับได้แต่ลุ้นชนะได้อยู่เหมือนกันนะครับคู่นี้เชียร์ปืนใหญ่เจ้าถิ่นไปราคาต่อปอปอนะครับและคู่สุดท้ายครับอีกหนึ่งคู่จาก ยู ซี แอล เช่นกันนะครับผมบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานโดยในรอบที่ผ่านมานะครับผมคือต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิคเนี่ยอาจจะเหนื่อยมาซะหน่อยนะครับแต่ก็สามารถผ่านมาได้แบบชิวๆในท้ายที่สุดนะครับพวกเขาเนี่ยก็ผ่านเลเวอร์คูเซ่นมาได้นะครับจากการเอาชนะไปกับนะสกอร์รวมเนี่ยห้าประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวขณะที่อินเตอร์มิลานครับเกือบจะเอาตัวเองไม่รอดนะครับแต่ก็ผ่านมาได้ครับผ่านเฟเยนูร์ดมาได้นะครับด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อหนึ่งฮะต้องบอกว่าทั้งสองทีมเป็นทีมที่สุดยอดด้วยกันทั้งคู่นะเจอกันช่วงนี้บอกตรงๆเลยว่า คาดการณ์อะไรลำบากมากๆจริงๆนะครับผลงานช่วงหลังของบาเยิร์นเจ้าถิ่นครับไร้พ่ายมาสี่เกมและชนะสามเสมอหนึ่งนะครับวันนี้พูดถึงสี่เกมหลังสุดนะแล้วก็เกมในบ้านนี่ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเก่งเลยนะครับอาจจะมีแพ้บ้างสะดุดบ้างแต่น้อยจริงๆครับส่วนอินเตอร์มิลานถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เหนียวแน่นมากๆนะครับณขณะนี้พวกเขาไร้พ่ายมาแล้วในทุกรายการรวมทั้งสิ้นในสิบเกมติดต่อกันนะครับจากการชนะเจ็ดเสมอสามแต่สองเกมหลังสุดเสมอรวดให้กับเอซีมิลานแล้วก็ปาม่านะครับไม่รู้ว่าเก็บตัวเก็บแรงเอาไว้เจอกับบาเยิร์นในวันนี้หรือเปล่านะครับผม เจอกันล่าสุดครับผมก็ไม่ใช่รายการไหนครับ ยู ซี แอล เนี่ยแหละในปีฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มปกติอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะได้ทั้งไปทั้งกลับครับด้วยสกอร์เดียวกันคือ สอง ประตูต่อศูนย์เจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการบาเยิร์นชนะได้สี่ครั้ง อินเตอร์มิลานเอาชนะได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังเสือใต้เนี่ยแกดูดีกว่าทางฝั่งงูใหญ่นะฮะ สภาพความพร้อมวันนี้ครับตัวเจ็บเยอะด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับผมเอาตัวหลักๆนะ ก็อัลฟอนโซเดวิส คิงส์ลีย์โคมัน โอ้โหสองตัวจี๊ดเจ็บหมดเลยนะครับ ฮิโรกิอิโตะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติญี่ปุ่นเจ็บนะฮะ จามามูเซล่า มาเนลนอยเออร์นะครับผมดาโยอุปาเมกาโนเซนเตอร์ฮาล์ฟฝรั่งเศส โอ้โหเจ็บ นี่ที่พูดมาตัวหลักทั้งนั้นนะฮะ ตัวเจ็บเยอะมากๆครับ ส่วนฝั่งของอินเตอร์มิลานเองก็ใช้เล่นนะครับ มีตัวแบนหนึ่งตัวแล้วก็คือทางด้านของคริสเตียนอัสลานีนะครับกองกลางทีมชาติอาร์เบเนียนะครับก็ติดใบเหลืองครบตามโควต้าเรียบร้อย ที่เหลือตัวเจ็บอื่นก็จะเป็นเดนเซลดุมฟรีปีเตอร์เซเลนสกี้แล้วก็ทางด้านของเมดิตาเรมีกองหน้าทีมชาติอิหร่านนะครับ แต่ภาพรวมโดยรวมต้องบอกว่าทางฝั่งอินเตอร์สมบูรณ์กว่าบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะ อย่างดีว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมใหญ่นะครับ ก็เลยมี squad ทีมที่ค่อนข้างจะโอเคครับผม วันนี้ไปดู line up ซะหน่อยครับบาเยิร์นมิวนิกเจ้าถิ่นของเวสซองกอมมานีนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูวันนี้ต้องปรับมาใช้เป็นทางด้านของโยนัสเออร์บิกนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเล่นได้ดีครับสนามเป็นอีริกไดเออร์จับคู่กับคิมมินแจนะครับ แบ็คขวาเป็นคอลัดไลเมอร์ แบ็คซ้ายเป็นทางด้านของโยซิปสตานิซิชรับคู่ครับวันนี้จะปรับมาเป็นเลออนกอเรสกายืนคู่กับโจโชกิมิชนะครับ เกมรุกสามตัวครับนำทัพโดยไมเคิลโอลิเซ่อ่าเลรอยซาเน่แล้วก็แซชนาบรีหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับวันนี้กุนซือซิโมเน่อินซากี้ครับผมใช้ระบบ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมเลยครับ ระบบประจำนะฮะผู้รักษาประตูแยนซอมเมอร์นะครับสนามสามตัวเป็นเบนจาแมงปาวานะครับผมมีอเลสโดรบาสโตนีแล้วก็ฟรานเชสโกอาเซอร์บีนะครับแผงกลางห้าตัวชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับสามตัวกลางเป็นนิโกบาเลราฮาคานชาโนกลูแล้วก็เฮนริกมากิตยานะครับฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโกดิมาโกฝั่งขวาเป็นมาเตโอดาเมียนคู่หน้าวันนี้เป็นมาคุสตูรามกับทางด้านของลาตูโรมาติเนสครับถ้าถามว่าใครสภาพทีมดีกว่าก็ต้องบอกอินเตอร์มิลานเนี่ยสมบูรณ์กว่านะครับผมตัวเจ็บเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักนะครับหลักๆเนี่ยอยู่กันครบเลยบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มดีก็จริงครับแต่วันนี้เนี่ยตัวเจ็บเยอะพอสมควรผมว่าน่าจะกระทบกับอ่า balance ของทีมอยู่เหมือนกันนะอันนี้ต้องพูดเลยนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านและสถิติของบาเยิร์นมิวนิกครับใน ยู ซี แอล นะครับผมถ้านับแค่เฉพาะเกมในบ้านอย่างเดียว ยี่สิบสอง เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะถึง สิบเจ็ด เสมอแค่ ห้า เกมเท่านั้นเองครับเป็นทีมที่เล่นใน ยู ซี แอล และผลงานในบ้านเนี่ยดีมากๆนะฮะและผลงานการแข่งขันครับในรอบ quarter final ของ ยู ซี แอล ครับคือชนะ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็แพ้ สิบสาม นะครับก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังผ่านเข้ารอบไปได้มากกว่าที่จะตกรอบอยู่นะฮะก็เชื่อเหลือเกินครับว่าต่อให้วันนี้บาเยิร์นมิวนิกสภาพทีมอาจจะไม่พร้อมมากเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าดูดีกว่าอินเตอร์มิลานอยู่นิดๆจากการที่ได้เล่นในบ้านรวมถึงตัวผู้เล่นที่มาลงได้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวที่มีคุณภาพอยู่นะครับอีกทั้งอินเตอร์มิลานครับสถิติการบุกเยือนทีมจากเยอรมันครับคือชนะหกเสมอแปดแพ้เก้านะครับผมเอาตรงๆนะดูแล้วนี่ผมว่าอินเตอร์มิลานก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออแอบคิดหนักอยู่เหมือนกันนะว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยจะมายันอยู่ในเกมแรกหรือเปล่าเพราะว่ายังไงซะบอลเล่นสองเลกอย่างเงี้ยอินเตอร์มิลานคงมาหวังผลเสมอเป็นหลักนะครับถ้าชนะก็ถือว่าเป็นกำไรไปดูแล้วผมว่าไปไปมาวันนี้บาเยิร์นมิวนิกด้วยความที่สภาพทีมไม่ไม่พร้อมนะครับต่อให้ตัวผู้เล่นลงมามันจะพอทดแทนกันได้ก็ตามนะฮะแต่มันก็ไม่เหมือนตัวจริงนะครับอีกทั้งถ้าเกิดจะอินเตอร์มิลานเนี่ยมาแพ็กเกมรับแบบแน่นๆหน่อยนะฮะทีมจากอิตาลีแพ็กเกมรับดีอยู่แล้วผมว่าบาเยิร์นน่าจะเหนื่อยนะครับวันนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงครับเรเปิดต่อมาเจ้าถิ่นเสือใต้ต่อครึ่งลูกคู่นี้ผมว่าไปรองแล้วกันนะดูแล้วรองอินเตอร์มิลานน่าลุ้นกว่านะครับตัดสินใจละคู่นี้อยู่รองอินเตอร์มิลานราคาครึ่งลูกนะครับเรียบร้อยนะครับสามคู่ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็มาดูอีกรอบนะต่อสองรองหนึ่งนะครับต่อลีดส์ยูไนเต็ดราคาครึ่งลูกครับสำหรับคู่แรกครับต่ออาร์เซนอลราคาปอปอนะครับคู่ที่สองนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยรองอินเตอร์มิลานราคาครึ่งลูกนะครับสามคู่วันนี้อย่าลืมนะกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับร่วมสนุกกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้เป็นอาร์เซนอลกับเรอัลมาดริดนะครับยังไงก็ร่วมสนุกทายผลสกอร์กันได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะใครอยากสมัคร วี ไอ พี ลุ้นเงินหมื่นทุกวันหรือว่าอยากจะมีเว็บไซต์ลงทุนด้านกีฬาที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้การเงินมั่นคงรวดเร็วเรื่องการฝากถอนทักมาหลังไมค์หาผมได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด แอปบอมแปดแปดให้ผมดูแลทุกท่านนะเราทำช่องนี้มา สี่ห้า ปีอยู่กันมานานนะครับยังไงอยากให้ดูแลกันแบบ วี ไอ พี จริงๆก็ทักมาคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อีกทีกดติดตามกด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานหน่อยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ